บอนไซไม้โขดนะครับ ผมต้นนี้เป็นไม้ที่โชว์โขดนะครับ ผมโชว์ระบบรากที่เก่าแก่นะครับ ผมแต่ว่าเป็นต้นไม้น้อยนะครับ ผมนะครับ นี่อยู่ในอุ้งมือแบบนี้นะครับ นะครับ กระถางเซรามิกอย่างดีนะครับ ผมตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไม้ทางลัดนะครับ ผมเอิ้นง่ายๆว่าเป็นไม้ทางลัดนะครับ ผมถ้าพี่น้องเอากิ่งไม้หรือว่าเอาต้นมันมาปลูกใส่กระถางแบบนี้จะให้มันเป็นแบบนี้เลย มันบ่มีมื้อเป็นได้นะครับ ผมมันใช้เวลานานมากนะครับ กว่ามันจะดูเก่าแก่แบบนี้นะครับ ผมมีระบบรากที่ซับซ้อนแบบนี้นะครับ มีลำต้นที่คดเคี้ยวนะครับ ผมมีกิ่งนะครับ จริงๆอันนี้ต้องเข้าลวดอีกทีหนึ่งนะครับ มันต้องโน้มมาแบบนี้นะครับ ผมเพื่อดูแล้วไม้เราจะไม่ยืดยาวนะครับ ผมอันนี้เขาเรียกไม้คอยาวนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ง่าย ๆนะครับ ผมวิธีทำนะครับ ผมก็เราไปเดินตลาดต้นไม้นะครับ ไปดูไอ้ไม้ถุงนะครับ ไม้ถุงดำนะครับ ผมมันจะเป็นรากเยอะๆนะครับ ผมแล้วก็มาคัดเอาครับมาคัดเอาส่วนเดียวนะครับ ผมคือไทรไทเกอร์นั่นเองนะครับ ผมนะครับหรือว่าชาวบ้านเอิ้นไทรเกาหลีนะครับ ผมแบบนี้นะครับ ผมนะครับไม่ง่ายไปวิธีการเลือกนะครับ ผมเลือกเมื่อไรก็เอามาเลี้ยงนะครับ ผมเลี้ยงเพราะไม้ติดแล้วนะครับ ไม้ติดแล้วแล้วก็ตัดเลยนะครับ ผมตัดไทรเกาหลีออกนะครับ ผมให้เหลือแต่โคนนะครับ แล้วก็เอาใบนะครับ นี่ใบที่มีเสน่ห์ที่สุดนะครับสำหรับไม้ตระกูลนี้นะครับ ผมคือช้อนเงินช้อนทองนั่นเองนะครับ ช้อนเงินช้อนทองเขาจะชอบอาศัยตอคนอื่นนะครับ ผมถ้าเลี้ยงเฉพาะเขาเขาก็จะเป็นพุ่มเล็กๆอยู่งั้นนะครับ แต่ถ้าเอามาเสียบยอดกับตอไทรไทเกอร์เมื่อไหร่นะครับ ผมนะครับก็จะเปล่งประกายความสวยออกมาทันทีนะครับ ผมออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้มันเป็นต้นไทรนะครับ ผมใส่กระถางเล็กๆมันไม่มีวันตุยนะครับ ผมเห็นไหมครับ ระบบรากมีแต่จะออกมานะครับ เราก็มีแต่จะคอยตัดแต่งกิ่งที่เอานะครับ ผมกิ่งไหนไม่เอาก็เอาออกนะครับ ผมเพื่อความหมายที่เราต้องการนะครับ แบบนี้นะครับ ผมนะครับ คลิปนี้ก็คุยกับเพื่อนๆเท่านี้ก่อนครับ ผมนะครับใครสนใจนะครับ ผมเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้นะครับ ผมกดติดตามไว้นะครับ ผม